การให้อภัย ปลดปล่อยความโกรธแค้น สู่ใจที่สงบเย็น สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน วันนี้เราจะมาร่วมกันเจริญสติ และพิจารณาธรรมะอันล้ำค่า ที่จะช่วยนำพาเราไปสู่ความสงบเย็นในจิตใจ นั่นคือการให้อภัย หัวข้อที่หลายครั้งฟังดูง่าย แต่ในทางปฏิบัตินั้นกลับเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับหลายๆ คน การให้อภัยไม่ใช่เพียงแค่คำพูดสวยหรูที่กล่าวลอยๆ แต่คือกระบวนการภายในที่ทรงพลัง เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยปลดเปลื้องพันธนาการแห่งความโกรธแค้น ความขุ่นเคืองใจ และความทุกข์ทรมานทั้งหลายที่กัดกินจิตใจของเรา จนทำให้ชีวิตมัวหมองและขาดความสุข ในการดำเนินชีวิตอันสั้นๆนี้ เราล้วนต้องเผชิญหน้ากับผู้คนหลายหลายรูปแบบ และแน่นอนว่าบางครั้งเราก็ต้องพบเจอสถานการณ์ที่ทำให้เราเกิดความไม่พอใจ รู้สึกผิดหวัง หรือแม้กระทั่งโกรธแค้น การกระทำของผู้อื่นที่ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง การถูกเอารัดเอาเปรียบ การถูกตำหนิ หรือการถูกละเลย ล้วนเป็นสาเหตุที่สามารถจุดชนวนให้เกิดอารมณ์ด้านลบขึ้นในใจ เมื่อความโกรธแค้นก่อตัวขึ้น มันเปรียบเสมือนยาพิษที่ค่อยๆ ซึมซับเข้าไปในจิตใจ ทำให้เราร้อนรุ่ม หงุดหงิด ฉุนเฉียว มองโลกในแง่ร้าย และอาจนำไปสู่การกระทำที่เราอาจต้องมาเสียใจภายหลัง ความโกรธแค้นนั้นไม่เพียงจะทำร้ายตัวเราเอง แต่ยังส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับผู้อื่น สร้างบรรยากาศที่ตึงเครียด และบั่นทอนความสุขในชีวิตของเราอย่างมหาศาล หลักธรรมพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับการให้อภัยนั้น มีอยู่หลายประการในพระพุทธศาสนา แต่ที่สำคัญและมีความเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งที่สุด คือ เมตตาและกรุณา ซึ่งเป็น2ใน4ของพรหมวิหารสี่อันหมายถึงคุณธรรมอันประเสริฐที่ควรมีอยู่ในจิตใจของผู้ที่ปรารถนาความสุขและความเจริญ เมตตาคือความปรารถนาดี อยากให้ผู้อื่นมีความสุข ความรู้สึกเอ็นดู สงสาร และอยากเห็นผู้อื่นเป็นสุข ในขณะที่กรุณาคือความรู้สึกสงสารเมื่อเห็นผู้อื่นตกทุกข์ได้ยาก และปรารถนาที่จะช่วยให้เขาพ้นจากความทุกข์นั้น เมื่อเราฝึกฝนเจริญเมตตาและกรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้ว จิตใจของเราย่อมจะอ่อนโยนลง ลดการยึดมั่นถือมั่นในตนเอง และพร้อมที่จะเปิดใจรับฟัง เข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น นอกจากนี้หลักธรรมเรื่องขันติหรือความอดทน อดกลั้น ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งในการฝึกฝนการให้อภัย ความอดทนต่อความเจ็บปวด ความเหนื่อยยาก หรือแม้กระทั่งต่อคำพูดและการกระทำที่ไม่น่าพอใจของผู้อื่น เมื่อเรามีขันติ เราจะสามารถระงับอารมณ์ที่รุนแรงไว้ได้ ไม่ปล่อยให้ความโกรธครอบงำจิตใจชั่วขณะหนึ่ง แล้วนำไปสู่การตัดสินใจ หรือการกระทำที่อาจนำมาซึ่งความเดือดร้อนในภายหลัง ขันติคือเกราะป้องกันใจจากลูกศรแห่งความโกรธ และเป็นพลังที่ช่วยให้เราสามารถมองสถานการณ์ด้วยสติและเหตุผล หลักธรรมอีกประการที่ช่วยเสริมสร้างการให้อภัยคือ อภัยทาน ซึ่งหมายถึงการให้การยกโทษ การไม่ถือโทษโกรธเคืองผู้อื่น การสละความขุ่นเคืองใจ การให้อภัยทานนั้นมีอานิสงส์มาก เพราะเป็นการปลดเปลื้องภาระทางใจที่หนักอึ้งออกไป ผู้ที่ให้อภัยผู้อื่น เปรียบเสมือนผู้ที่ปลดโซ่ตรวนที่พันธนาการตนเองให้หลุดออกไป เป็นอิสระจากพันธนาการของความแค้น ความหมายของการให้อภัยนั้นอาจแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล แต่โดยทั่วไปแล้ว การให้อภัยคือการเลือกที่จะไม่ยึดติดกับความเจ็บปวด ความผิดหวัง หรือความโกรธที่เคยเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ในอดีต การให้อภัยไม่ใช่การลืมสิ่งที่เกิดขึ้น หรือการบอกว่าสิ่งที่ผู้อื่นทำนั้นถูกต้อง แต่มันคือการที่เรายอมรับความจริงว่า เหตุการณ์นั้นได้เกิดขึ้นแล้ว และเราเลือกที่จะปล่อยวาง ไม่ให้มันส่งผลกระทบต่อความสุขและจิตใจของเราในปัจจุบันและอนาคต การให้อภัยคือการตัดสินใจของเราเองที่จะไม่ให้ความทุกข์นั้นมาครอบงำชีวิตอีกต่อไป ประวัติของหลักธรรมเรื่องการให้อภัยนั้น สืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเรื่องการให้อภัยมาโดยตลอด พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างอันประเสริฐในการแสดงความเมตตา กรุณา และการให้อภัย แม้กระทั่งต่อศัตรูหรือผู้ที่คิดร้าย พระองค์ทรงยกตัวอย่างเรื่องราวต่างๆ มากมาย เพื่อชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการให้อภัย และผลกระทบอันร้ายแรงของความโกรธแค้น ตัวอย่างเช่น เรื่องของพระเทวทัตซึ่งเป็นพระอนุชาของพระพุทธเจ้า ที่มีความอาฆาตพยาบาท และพยายามทำร้ายพระพุทธเจ้าอยู่หลายครั้ง แต่พระพุทธเจ้าก็ทรงให้อภัย และทรงเมตตาต่อพระเทวทัตเสมอ หรือเรื่องขององคุลิมานที่เคยเป็นโจรฆ่าคนมามากมาย แต่เมื่อได้ฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้า ก็กลับใจและกลับมาประพฤติตนเป็นผู้มีศีลมีธรรม พระพุทธเจ้าทรงแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าใครจะเคยทำผิดมากเพียงใด ก็สามารถกลับตัวกลับใจ และได้รับการอภัยได้ หากมีความตั้งใจจริง การประยุกต์ใช้หลักธรรมเรื่องการให้อภัยในชีวิตประจำวันนั้น สามารถทำได้หลายวิธี
เริ่มต้นจากสำรวจจิตใจตนเอง เมื่อรู้สึกโกรธหรือขุ่นเคืองใจ ให้ลองหยุดพัก พิจารณาถึงต้นตอของอารมณ์นั้นๆ ว่าเกิดจากอะไร เกิดจากความคิด ความคาดหวัง หรือการตีความของเราเองหรือไม่ การทำความเข้าใจสาเหตุของความโกรธ จะช่วยให้เรามองเห็นปัญหาได้ชัดเจนขึ้น ฝึกเจริญสติ คือสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราเท่าทันอารมณ์ เมื่อความโกรธเริ่มก่อตัว เราจะสามารถรับรู้ถึงความรู้สึกนั้นได้ตั้งแต่เนิ่นๆ และมีสติที่จะไม่ตอบสนองต่ออารมณ์นั้นทันที การฝึกสติสามารถทำได้หลายรูปแบบเช่น การกำหนดรู้ลมหายใจ การเดินจงกรม หรือการเจริญสติในทุกอิริยาบถ เปลี่ยนมุมมอง ลองมองสถานการณ์จากมุมมองของอีกฝ่ายหนึ่ง อาจเป็นไปได้ว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายเรา อาจเป็นเพราะความไม่รู้ ความเข้าใจผิด หรือมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เขาต้องทำเช่นนั้น การพยายามเข้าใจผู้อื่นจะช่วยลดการตัดสิน และเปิดโอกาสให้เกิดความเมตตามากขึ้น ฝึกพูดคุยอย่างเข้าใจ หากเป็นไปได้ เมื่ออารมณ์สงบแล้ว ลองพูดคุยกับบุคคลที่ทำให้เราไม่พอใจ ด้วยเหตุผลและด้วยความสุภาพ เปิดโอกาสให้เขาได้อธิบาย หรือเราได้อธิบายความรู้สึกของเรา การสื่อสารที่สร้างสรรค์สามารถช่วยแก้ไขความเข้าใจผิด และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นได้ ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ทุกคนล้วนมีความผิดพลาดเป็นธรรมดา การที่เรายอมรับความผิดพลาดของผู้อื่นได้ ก็เท่ากับเรายอมรับว่าตนเองก็สามารถผิดพลาดได้เช่นกัน และเมื่อเราผิดพลาด เราก็ย่อมต้องการการให้อภัยจากผู้อื่นเช่นกัน มอบการให้อภัยให้ตนเอง หลายครั้งเราเองก็เป็นผู้ที่สร้างความทุกข์ให้กับตนเอง จากการยึดติดกับความผิดพลาดในอดีต การให้อภัยตนเอง คือการยอมรับว่าเราเคยทำผิดพลาดไปแล้ว และเราได้เรียนรู้จากมันแล้ว จากนั้นจึงปล่อยวางความรู้สึกผิดนั้นเสีย เพื่อให้เราสามารถก้าวต่อไปได้อย่างสดใส เรามาดูตัวอย่างจริงที่จะช่วยให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น สมมุติว่าคุณมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่ไว้ใจมาตลอด แต่แล้ววันหนึ่ง คุณกลับพบว่าเขาได้นำความลับส่วนตัวของคุณไปเปิดเผยให้ผู้อื่นฟัง ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งนี้ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ ผิดหวัง และโกรธมาก ความรู้สึกเหล่านี้ถาโถมเข้ามา จนคุณไม่อยากจะพูดคุยกับเพื่อนคนนั้นอีกต่อไป ในสถานการณ์นี้ หากคุณเลือกที่จะจมปลักอยู่กับความโกรธแค้น คุณก็จะรู้สึกทุกข์ใจต่อไปเรื่อยๆ คุณอาจจะนินทาเขา บ่นให้ผู้อื่นฟัง หรือแม้กระทั่งตัดขาดความสัมพันธ์ ซึ่งการกระทำเหล่านี้ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไร กลับทำให้คุณแบกรับภาระทางใจที่หนักยิ่งขึ้น แต่หากคุณเลือกที่จะให้อภัย คุณอาจเริ่มต้นด้วยการหายใจเข้าลึกๆ และพยายามสงบสติอารมณ์ เมื่อใจเริ่มสงบ คุณอาจลองพิจารณาว่า เพื่อนคนนั้นทำเช่นนั้นเพราะอะไร เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจให้เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนั้น เขาอาจจะพลั้งปาก หรืออาจมีเหตุผลอื่นที่เราไม่ทราบ การพิจารณาในมุมนี้ไม่ได้หมายความว่าเราเห็นด้วยกับการกระทำของเขา แต่เป็นการที่เราพยายามที่จะลดทอนความรุนแรงของอารมณ์โกรธในใจเรา หลังจากนั้นคุณอาจเลือกที่จะพูดคุยกับเพื่อนคนนั้นอย่างตรงไปตรงมา ด้วยใช้คำพูดที่สุภาพ และอธิบายถึงความรู้สึกของคุณ ว่าคุณเสียใจและผิดหวังเพียงใด คุณอาจจะบอกเขาว่า ฉันเสียใจนะ ที่เรื่องส่วนตัวของฉันหลุดออกไป ฉันไว้ใจเธอมาก แล้วรู้สึกผิดหวังที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น การพูดคุยเช่นนี้ เป็นการสื่อสารที่สร้างสรรค์ ไม่ใช่การตำหนิ แต่เป็นการบอกเล่าความรู้สึก หากเพื่อนของคุณแสดงความเสียใจและขอโทษอย่างจริงใจ คุณก็สามารถเลือกที่จะให้อภัยเขาได้ การให้อภัยในที่นี้ หมายถึงการที่คุณตัดสินใจที่จะปล่อยวางความรู้สึกโกรธแค้นนั้นไป คุณอาจจะบอกเขาว่า ฉันเข้าใจนะว่าเธออาจจะไม่ได้ตั้งใจ ฉันให้อภัยเธอ และหวังว่าเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันได้ การให้อภัยไม่ได้หมายความว่า คุณจะกลับไปสนิทสนมเหมือนเดิมในทันที แต่อย่างน้อยคุณก็ไม่แบกรับความขุ่นเคืองใจไว้ในใจอีกต่อไป อีกตัวอย่างหนึ่ง คือการที่เราถูกหัวหน้างานตำหนิอย่างรุนแรงต่อหน้าเพื่อนร่วมงาน แม้ว่าเราจะรู้ว่าเราทำผิดจริง แต่ก็รู้สึกอายและโกรธที่เขาใช้วาจาที่ไม่เหมาะสม หากเราจมอยู่กับความรู้สึกเหล่านั้น เราอาจจะเริ่มทำงานอย่างไม่มีความสุข คิดแต่จะหาทางแก้แค้น หรือหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับหัวหน้า แต่หากเราฝึกให้อภัย เราอาจมองว่าหัวหน้างานของเราอาจกำลังเผชิญกับความกดดันบางอย่าง หรืออาจมีวิธีการสื่อสารที่ไม่ดีนัก การให้อภัยในที่นี้คือการที่เรายอมรับว่าการตำหนิเกิดขึ้นแล้ว เราอาจจะเรียนรู้จากข้อผิดพลาดนั้น และพยายามปรับปรุงตนเอง การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมรับการปฏิบัติที่แย่ๆ แต่เราเลือกที่จะไม่ให้มันมาทำลายสภาพจิตใจของเรา ข้อคิดและการปฏิบัติเพื่อนำการให้อภัยไปใช้ในชีวิตอย่างเป็นรูปธรรมนั้น
มีแนวทางดังนี้ ประการแรก เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการให้อภัยในเรื่องที่ยิ่งใหญ่ทันที ลองฝึกให้อภัยในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน เช่น การให้อภัยเมื่อคนขับรถปาดหน้า การให้อภัยเมื่อพนักงานร้านอาหารทำผิดพลาด หรือการให้อภัยเมื่อคนในครอบครัวพูดจาไม่ถูกใจ การฝึกฝนในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ จะช่วยสร้างความคุ้นเคย และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับจิตใจ ประการที่ 2 พิจารณาผลของการยึดติด เมื่อเกิดความโกรธแค้นขึ้นมา ลองพิจารณาว่า การที่เรายึดติดกับความโกรธนั้น ส่งผลเสียต่อชีวิตเราอย่างไรบ้าง มันทำให้เราทุกข์ใจอย่างไร มันบั่นทอนสุขภาพกายและสุขภาพใจเราอย่างไร มันทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับผู้อื่นแย่ลงอย่างไร การตระหนักถึงผลเสียจะเป็นแรงผลักดันให้เราอยากจะปล่อยวาง ประการที่ 3 ฝึกการมองโลกในแง่ดี แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก พยายามมองหาข้อดี หรือสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากเหตุการณ์นั้นๆ การมองหาข้อดีจะช่วยเปลี่ยนมุมมองของเราจากลบให้กลายเป็นบวก และช่วยให้เราเห็นแสงสว่างในความมืด ประการที่ 4 สวดมนต์ภาวนา การสวดมนต์ภาวนาอย่างสม่ำเสมอ ช่วยกล่อมเกลาจิตใจให้สงบ ผ่องใส และเป็นกุศล การภาวนาเมตตาก็เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยเสริมสร้างการให้อภัยให้เกิดขึ้นในจิตใจ ประการที่ 5 ขออภัยโทษจากผู้อื่น การที่เรากล้าที่จะขอโทษผู้อื่นเมื่อเราทำผิด ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้เราเข้าใจความสำคัญของการให้อภัย และอาจทำให้เรามองเห็นถึงความผิดพลาดของตนเอง และยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของมนุษย์ ประการที่ 6 ใช้คำว่าไม่เป็นไร เมื่อมีคนขอโทษ หรือเมื่อเราให้อภัยใครสักคน การพูดว่าไม่เป็นไร ด้วยความรู้สึกที่แท้จริง จะช่วยยืนยันการให้อภัยของเรา และช่วยปลดปล่อยความรู้สึกขุ่นเคืองใจที่อาจยังหลงเหลืออยู่ การให้อภัยไม่ใช่เรื่องของความอ่อนแอ แต่เป็นเรื่องของความเข้มแข็งที่แท้จริง เป็นความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความเจ็บปวด และเลือกที่จะก้าวข้ามมันไป เป็นการมอบอิสรภาพให้กับตัวเอง จากพันธนาการแห่งความโกรธแค้น และเปิดประตูสู่ความสงบเย็นในจิตใจ เมื่อเราฝึกฝนการให้อภัยได้อย่างสม่ำเสมอ เราจะพบว่า โลกของเราเริ่มเปลี่ยนไป ความขุ่นเคืองใจค่อยๆ จางหายไป แทนที่ด้วยความเบาสบาย จิตใจของเราจะมีความสุขมากขึ้น สามารถมองเห็นความงามในสรรพสิ่ง และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้าง การให้อภัยคือของขวัญอันล้ำค่าที่เราสามารถมอบให้กับตนเองและผู้อื่นได้ ขอให้ทุกท่านลองนำหลักธรรมเรื่องการให้อภัยนี้ไปพิจารณาและปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เชื่อมั่นว่าทุกท่านจะสามารถปลดปล่อยความโกรธแค้นอันเป็นพิษร้ายออกไปจากจิตใจ และจะพบกับความสงบเย็นที่แท้จริง อันเป็นหนทางสู่ความสุขที่ยั่งยืนตลอดไป ขอขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจรับฟังค่ะ ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม